ฮะตูสงสัยเหลือเกินเมื่อวานใครใครมันกล้าตบตูฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามคุณยายกันนะเมื่อวานนี่คือคุณยายโทรบอกให้มาบ้านหลังนี้เพราะซื้อไว้ให้หลานตัวดีคนนี้แต่ว่ามันมีคนดักตบ เอาอีกแล้วเอาไม้ลงมาขวางทางตูอีกแล้ว เฮ้ยแกใช่ไหมแฟนน้องสเลนดิน่า แกกล้ามาทำกับพี่เขยแบบนี้เหรอวะ ยายตาวู้มาช่วยผมเอาไม้ออกไปหน่อย มีใครอยู่ไหมเนี่ย มืดจัง ไฟก็ไม่เคยติด เฮ้ย อ้อ โอ้ยปวดหัว แกฉันเห็นร่างแกแล้วมันคุ้นๆกับที่ฉันเคยไปช่วยแกในบ้านหลังที่สามรู้งี้ไม่น่าช่วยออกมาเลยเว้ยรู้งี้ให้คุณยายจับมันขังอยู่ในลูกกรงอยู่อย่างนั้นแหละเฮ้ยช่วยมาแล้วก็จะทำตัวใส่ฉันอย่างนี้เหรอฮะ ฉันเป็นพี่เขยแกนะเว้ย อยู่ไหนวะออกมาสิ เฮ้ย อยู่ไหนกันนะ ทำไมเป็นเงียบอย่างนี้โอ้โหเสียง เจอไขควง อ่ะแต่เริ่มเลยนะ ฟึบ เราต้องรีบเลย อุ้ยมีมือจับตรงนี้ มีใครอยู่ไหม ฉันวางของไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอ้ยคุณยายมา โอ้โห คุณยายมาหาแต่เริ่มละ เอาล่ะตอนนี้เราต้องหาทางลงไปข้างล่างเพื่อไปเก็บปืน เฮ้ยคุณยายมาแล้วเฮ้ย เก๋ ไอ้หือเอาล่ะตอนนี้เราเจอมาแล้ว แกแฟนน้องสเลนีน่า จริงๆด้วย
Do you want to play hide and seek?
ฉันว่าแล้ว เฮ้ยมันเห็นตูแล้วโอ้ยเดินเร็วซะด้วย ฟึบ เอาละนี่ไงมาทางนี้กันให้หมดเลย เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มาเดินเร็วเว้ยไอตัวนี้มาเดินเร็วเว้ย ฟึบไปเลยจ้า ตูไปเลยจ้า ฟึบปิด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  โอ้ย โคตรน่ากลัวเลยเว้ยแฟนน้องสเลดีน่าแกไม่เกรงใจพี่เขยเลยนะ โอ้โหกุญแจรถ
Do you want to play hide and seek?
เพื่ออะไรวะ โอ้คุณตาก็มา มากันหมดบ้านเลยเว้ย <laughs> คุณตาก็มา อยู่ไหน อยู่ไหนกันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว กูตายอยู่นี่โอ้โอ้ เดินกันให้วอด <laughs> เดินกันให้วุ่นโอ้โหแล้วตูจะไปยังไง ไอ้นั่นมันขึ้นไปข้างบนแล้วหลงศพมันอยู่ข้างบน
Do you want to play hide and seek?
คุณยายอยู่ตรงนี้ คุณตายอยู่นี่ เราจะต้องทำการจุก จุกดิ จุกวนดิ จุกวนดิ จุกวนดิเราต้องหาทางลงไปข้างล่างด่วนเลยตอนเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างได้เราจะได้ของได้ปืน เพชรมันอยู่ตรงไหน ฉันต้อง รีบหาเพชรนะ
Do you want to play hide and seek?
โอ้โห เอาละเป็นน้องสเลนดีได้จริงๆด้วย มันกล้าทำกับพี่เขยแบบนี้วันนี้วันนี้ตูไม่ยอมตูจะเอามันกลับเข้าโลงศพให้ได้เข้าใจ แกแกกล้าเล่นผิดคนซะแล้ว ดูข้างบนก่อนว่ามีอะไร เผื่อเราจะต้องใช้ค้อนมางัด ไม่มีอะไรเลย เลาะทางไปได้ไหม เลาะทางอย่างเงี้ย เฮ้ยได้นี่หว่า เฮ้ยได้ <laughs> ได้ว่ะทุกคน <laughs> เอาว่ะ ข้างล่างไม่มีอะไร อะไรอยู่ข้างบนนี่แหละปลอดภัยสุด ขึ้นโอ้ขึ้นสูงด้วย ตกมาตัวจะขาแข้งหักไหมเนี่ยคุณยายด่าอีก บอกแล้วอย่าดื้ออย่าดื้อโอ้ยมันไปทางนู้นไม่ได้อะ ทางนู้นเหมือนมีปล่องควันปะ เฮ้ยไปได้ละไปได้ละเราไปดูดิปล่องควันมันเหมือนบ้านหลังที่สามหรือเปล่ามันจะมีอ่านกหรือเปล่า มีไหมขอดูหน่อย ไม่ใช่ตกลงไปตายอ่ะ ไม่มีว่ะไม่มีของ อุ้ยโอ้โหขาแทบหัก วู้ อย่าบอกนะ โอ้โหแล้วตูเดินโอ้โหผิดทาง อย่าบอกนะจ๊ะเอ๋อะ เราต้องไปไหนก่อนวะ คุณตาโอ้โหคุณตามาไอซียูเลยตรงนี้อะ เอาละลงข้างล่าง โอ้ โห โดนคู่ดับเบิลคู่ โอ้ยคุณยาย แล้วจะลงไปทำบ้าอะไรข้างล่างเนี่ยโอ้ยไอหลานตัวดี งงเลยทีนี้
I see you.
คือยังไง ผมต้องล่อไปทางนู้นใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว ไอ้แฟนน้องซาเลนีน่ามันมาแล้ว ไอ้เดคูล่าตัวเนี้ยมันเป็นเดคูล่า โอ้ เสียงเดิน เพื่ออะไรวะ อย่าบอกนะดักตัวอีกอะคุณยายอะ เฮ้ย ทำไมเหมือนเสียงคนเดินตามอะ เราต้องมาดูของฮะ มีของหรือเปล่าโอ้โหไม่มีเพชรนะไม่งั้นแล้วก็ได้ปืนวิดบึ้มนะจบแน่นอนทางบ้านตรงนี้ไม่มีของใช่ไหม เมื่อวานเราเจอของอะ ตรงเนี้ย อุตส่าห์ลงมาไม่มีของเลย เอาไงดีวะ ถ้ามันลงมาแล้วก็จบแน่ มันอยู่ทางไหนวะ โอ้ตัวขนลุกหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเพชร โถ่เว้ยทำไมไม่เห็นวะ ทำไมไม่เปิดแต่แรกโอ้โห มันมาไหม หรือมันอยู่ข้างล่าง ถ้ามันอยู่ข้างล่างล่ะ โอ้ยไม่อยู่โอเคปลอดภัยฮะ วู้ แต่เสียงแบบนี้โดนแน่ตูโดนแน่ ต้องใช้กุญแจมาดิมาเปิดเอาปืนคอสมิก ในนี้ไม่มีของเลยเหรอทำไมไม่มีของเลยวะ ตายแล้วตูตายแล้ว โอ้ชิป มันลงมาแน่เสียงดังขนาดนี้ มาทั้งคู่แหละ ทั้งคุณยายทั้งแฟนน้อง slendrina แล้วแฟนน้อง slendrina มันเดินเร็วกว่าคุณยายอีกอะ ไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่เว้ย <laughs> ปลอดภัยตูไปแล้วจ้า ข่าวนี้แหละทั้งบ้านทั้งบ้านจะได้รู้ว่าใครใหญ่ที่สุดฮะ <laughs> ให้ได้รับรู้ ให้ได้รับรู้ เอาละ คุณยายเล่นกับไอ้หลานตัวดีนักใช่ไหมเออ ทำไมไอ้ไอ้ไอ้ทำไมไอ้หลานเขยมันดีกว่าไอ้หลานรักคนตรงไหนฮะ ไอ้หลานเขยมันดีกว่าไอ้หลานรักตรงไหนเนี่ยเราไปช่วยมันจากรูปนี้ตอนที่มันถูกขังอยู่ในตู้ จนมันนอนแอ้งแม้งออกมาแล้วสิ่งที่เราได้รับคือ มันมาทำร้ายเราอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยตรงนี้มีที่ขันไขควงด้วย นี่คือสิ่งที่เราได้งั้นเหรอทุกคน ตอนนี้เราต้องหากุญแจ basement นะ แล้วก็ ไอตัวมือจับเห็นละ เอ้า โอ้โห ตูจะยิงไปเพื่อ โอ้โห ไอ้ปืนโคตรบิกมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตูไม่ได้จะยิงแบบนั้นโอ้โห ตูไม่ได้ตั้งใจจะยิงแบบนั้นเลยจริงๆ โอ้โหตูจะบ้า เอามือจับไปไว้ข้างล่างก็ได้ เกิดอะไรขึ้นกับตู ฮะ นี่ตูโดนแรงกระแทกจากปืนคอสมิกงั้นเหรอ ห้ามยิงในช่วงแบบช่องๆแบบนี้เลยนะคือ damage มันแรงมากอะแรงชนิดที่แบบโอ้โหตกใจเลยฮะเจอ ไม่ได้เลย มาแล้วเปิดประตูมาแล้ว มาแล้ว ชิปแล้ว ตูขึ้นไปจะโดนเลยปะเนี่ย ยิงในนี้ไม่ได้ด้วย เอาไง เอาไงปามี่ จุดวัดใจไหม เอ้ยจุดวัดใจดิปามี่โอ้โห โอ้โห นี่ไงเออโดนไปก่อนคุณตาโดนไปก่อนไอ้ดีตัวดีไอ้โดน โดน ปึ๊บ เอ้ยโอ้โหทำไมปืนมันไม่อยู่มันไม่ไปแล้วปืนโอ้โอ้โอ้ เก๋ เก๋ เก๋เป็นแฟนน้องฉันแกยังจะกวนฉันอีกเหรอ นี่ไง <laughs> ถูกใจจริงๆไหนขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิไอ้หนู โอ้โหห้าวจริงๆห้าวจริงๆนอนท่านั้นแหละ แม่ เอาละครับคุณยายสุดที่รักเหลือแค่คุณยายแล้วล่ะจะมีใครช่วย <laughs> อยู่ที่ไหนวะ ฟึบ ยิง อยู่ไหม อยู่ห้องน้ำเปล่าแอบอยู่ห้องน้ำเปล่า <laughs> ไปแอบอะไรอยู่ในห้องน้ำคุณยายแกรนนี่ไปแอบอะไรอยู่ในห้องน้ำครับโอ้แกกำลังเข้าส้วมอยู่ทุกคนอ่าเดี๋ยวผมปิดให้ โอ้ขอโทษขอโทษคุณยายแกรนนี่ผมขอโทษจริงๆผมผมไม่รู้ไม่รู้จริงๆเลยว่าคุณยายเข้าส้วมอยู่ โอ้ เฮ้ยอ๋อถ้าเกิดว่ามีแฟนน้องสเลนดีน่าคือไม่ต้องหาหนังสือมาเปิดนะ มันเปิดให้เลยโอ้มันเปิดเองเพราะมันอยู่ในโลงศพใช่ไหม นี่ไง <laughs> ทุกคน มีควันดำๆว่ะ มีควันดำๆว่ะ หุยแล้วมันยิงในช่องแบบนี้ไม่ได้นะ โอชิปแล้วมันจะเกิดไหนอะ ถ้ามันเกิดตรงเนี้ย โอ้โหตัวว่าแล้วไง นี่ไงนี่ไงลูกกระสุนเฮ้ยลูกกระสุนไม่ไปลูกกระสุนโอ้โห เออนี่ <laughs> ให้พูดใหม่เฮ้ยหันหน้ามาหาพี่ดิหันหน้ามาหาพี่ชายหน่อย <laughs> เป็นไรเป็นไรจะเต้นเหรอจะเต้นให้ตูดูเหรอนี่ใช่ไหมไมเคิลแจ็คสันใช่ไหมตืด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  <laughs> จะเต้นก็ไม่บอกตัวดีๆอ่ะเอออะไรก็ไม่รู้ทำท่าทำทาง ยังไม่เจอค้อนเลยว่ะนี่นี่เราต้องยิงตรงนู้นด้วย เออดันละดันละมาดิครับคุณยาย อันนี้กุญแจอะไรอ่ะ เอา basement key ครบแล้วนี่ครับ ครบแล้วนี่ครับคุณยาย ผมไปแล้วนะฝากไอ้ตัวนี้ด้วยไอ้ไอ้ตัวดำๆเนี่ย ก่อนจะไปมันจะไม่บอกรักคุณยายได้ยังไงทุกคนใช่ไหม มันจะไม่บอกรักคุณยายได้ยังไงเราเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฮึบเออ <laughs> ผมจะไม่บอกรักคุณยายก่อนได้ยังไงล่ะถูกปะ โธ่ เรารักกันนะ คุณยายกับหลานรักกัน โอเคน้องซาเลนีน่าแกนี่น่าตีมากเลยนะให้ให้แฟนแกมาทำร้ายฉันเนี่ยฮะ ฉันเป็นพี่แกนะเว้ย โอ้ยตกเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ฉันเป็นพี่แกแกกล้าให้คนอื่นมาทำร้ายฉันได้ยังไงฮะซาเลนีน่า เธอนี่มัน เกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปืนคอสมิกผมไม่อยู่เฉยๆ คุณตามาดิขึ้นมาดิ ไปทำอะไรข้างล่างอะฮะหาอะไรกินเหรอ <laughs> ฮะปืนคอสมิกผมไม่อยู่เฉยๆมาดิมาดิคุณตา จ้าจ้า โหถ้ามีหลายตัวมันดักไงดับทำได้แค่ดักไง ห้าไว้หลานตัวนี้ไม่ได้หรอนะจะบอกให้ There you are Here you are ผมอยู่เนี่ยแหละคุณตามาดิมาดิให้คุณยายไปดักผมทางนู้นไหมล่ะ ให้คุณยายไปดักผมทางนี้ไหมล่ะ ไม่ว่ะ เดี๋ยวคุณยายมาดักข้างล่างแน่เลยตัวว่า ฟึบ ถ้าคุณยายดักนะ วู้รอดเว้ย <laughs> ครอบครัวสุขสันต์ เฮ้ย อะไร อะไรคุณตา คุณยายสุดที่รัก ไอ้หลานขอบายนะไอ้หลานขอบายไปอยู่แล้วเว้ยแกฉันรู้แล้วว่าใครที่เป็นคนทำร้ายฉันแฟนน้องสเลนดิน่าเดี๋ยวแกเจอดีแน่แกเจอดีแน่มันคือไอ้แดกคูร่าใช่ไหมเฮ้อ แกโดนแน่จำไว้วันนี้ฉันขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปละวู้ฮู้ ขึ้นสิ